หมวดต่อไปเป็นหมวดปัญจมีนะครับซึ่งหมวดปัญจมีแปลว่าจงเถิดขอจงโดยมากใช้แค่คำเดียวคือคำว่าจงนะครับเพราะฉะนั้น ทั้ง ข้อตัวอย่างทั้งหมดนี้ก็จะแปลว่าจงนะครับแปลว่าจง ดูประโยคตัวอย่างนะครับในประโยคตัวอย่างนั้น นะครับ ผมจะเรียง ประธานเอาไว้แบบเดิมเลยครับแบบตัวอย่าง ของหมวดวัตมานา ทีนี้ตัวกิริยาในระหว่างก็สับเปลี่ยนกิริยาในระหว่างเป็นสังวิทหิตวา สังวิทหิตวาตัวนี้แปลว่าจัดแจงแล้วนะครับ เมื่อแปลจัดแจงแล้วเนี่ยจะมีอาหังสุตรงนี้ไม่มี ไม่มีตัวที่แปลว่ากะนะก็อาหังสุแปลแล้วก็ เข้าอิติไปเลย พอเข้าไปในอิติแล้วคำว่าหมวด ปัญจมีก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้แปลว่า จะต้องแปลเป็นหมวดปัญจมีคือจงเถิดขอจงเท่านั้นนะครับ แล้วสิ่งที่เพิ่มเติมถัดมาก็คือ มีกิริยาในระหว่างเหมือนกัน แล้วก็มีกิริยาในระหว่างอีกตัวหนึ่ง มีกิริยาในระหว่างสองตัว คือถ้ามันไม่มีตัวขยายข้างหน้าเราก็ไม่ต้องแปลอะไรครับแปลกิริยาในระหว่างเสร็จแล้วก็ โดด ไปด้านขวาต่อไปไปแปลกิริยาตัวถัดไป โจทย์ที่ให้ไปนี้ จะมี อิมะศัพท์ อยู่ในสรรพนาม อิมะศัพท์นะครับ ซึ่งอิมะศัพท์ตัวนี้ ผมวงเล็บคำนามไว้ให้ท่าน ท่านมีหน้าที่เอาคำนามไปแจก ให้มี วจนะให้มีวิภัตติเหมือนกับคำว่าอิมานิที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งตรงนี้พัตตะพัตตะเนี่ยยังไม่ถูก วัต วัตถุนี้ยังไม่ถูก เราก็จะต้องไปประกอบมาให้ถูกนะครับไปประกอบมาให้ถูกว่ามันจะต้องประกอบว่าอย่างไร อิมานิ วงเล็บพัตตะ ก็คือหมายความว่าจะต้องโยก คำว่าพัตตะเนี่ยขึ้นมา แต่เราต้องประกอบวิภัตติให้ถูก ประกอบวิภัตติให้ถูกต้องประกอบว่าอย่างไรครับ อิมานิพัตตะ
ภัตตานิครับ
ต้องเป็น
ตานิ
ตานิ
ทำไมจึงเป็นพัตตานิ
เป็นนักปรุงสักกลิงครับ
เป็นพหุวจ
เป็นนักปรุงสักกลิงฝ่ายพหุ
เป็นนปุงสกลิงฝ่ายพหุวจนะ
นะมานี้เป็นพหุวจนะ
มานี้ครับ
มันต้องหมด
ฝ่ายพหุ
แจกตามปุระ
อีมานิ
เป็นณปุงสกลิง
มันต้องจัดตามอิมานิ
เป็นณปุงสกลิงฝ่ายพหุวจนะแจกตาม
กุละ
วัตถุ
กุละถูกต้องครับ
แต่ตั้งกุละครับกุละ
ข้อสองคือ วัตถุครับวัตถุวัตถุนี้จะต้องเป็น
วัตถุ
ถูนี้
วัตถุนิ
นิ
วัตถุนี้ ปุผานิพนานิพลานิ
เป็นเป็นวัตถุนี้นะครับ แล้วก็ข้อสี่เป็น
ปุผานิ
ปุปผานิ
ปุปปานิ
นิ
ข้อห้าเป็น
นา
พนานิ
ตนานิ
ปนานิ
เป็น
ลานิ
พลานิ
ปลานิ
ปลานิ
อ่าประมาณนี้นะครับผมขอเช็คก่อนว่า มันมีข้อไหนที่ประธานกับกิริยาไม่ตรงมาอีกแล้ว
ข้อสามกับข้อสี่ครับอาจารย์ ข้อสามกับข้อสี่เนี่ยกิริยากับประธานไม่ตรงกัน
อหังสุ ข้อสาม
ข้อสาม
มนุโส
ข้อสามแก้เป็นอาหะด้วยนะครับข้อสี่ก็แก้เป็นอาหะด้วยนะครับกิริยาอาหะ ที่เหลือน่าจะตรงหมดแล้วนะเดี๋ยวผมแปลให้เป็นตัวอย่างครับ ก่อนนะ ถึงไหนแล้วเนี่ย วัตมานาปัญจมีไปได้ช้ามากกว่านี้แต่ไปแบบแน่นๆเอ่อ <coughs> เตมนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น สังวิทหิตวาจัดแจงแล้ว ทานานิซึ่งทานทั้งหลาย อาหังสุกล่าวแล้ว อิติ ว่า ถะตัวนี้ครับเราสังเกตตัวนี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย หริตวา นำไปแล้ว อิมานิทานานิ ซึ่งทานทั้งหลายเหล่านี้ นิวัตตะถะ จงกลับ อิติ
รักกิตวารัก
ดังนี้
กิตวาก่อนครับอาจารย์รักกิตวา
รักขิตวานี่ผมแปลได้ยังครับ
ตก
อ่ารักขิตวารักษาแล้ว
ยังครับ
นิวัตตถะจงกลับอิติดังนี้ นะก็ถือว่ายาวๆฝึกลับสมองฝึกการแปลฝึกทักษะฝึกหลายๆอย่างครับ เป็นประโยคแปลแบบซ้ำๆน่าจะพอไปได้นะครับ อ้าวครับต่อไปแปลให้ผมฟังครับ ท่านละหนึ่งข้อข้อละสองรอบครับ นิมนต์เชิญเลยครับ
ข้อหนึ่ง เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น สัง วิทยตวาจัดแจงแล้วโภชนานิซึ่งโภชนะทั้งหลาย อาหังสุกล่าวแล้ว อิติว่า ตุตะเอ่อ ตุตะวะเอ่อตุมเห เอ่อตุมตะวังอันว่าท่านอันว่าท่าน อันว่าท่าน หริตวา นำไปแล้วโภชนานิอิมานิโภชนานิซึ่งโภชนะทั้งหลายเหล่านะเหล่านี้ ลักขิตวารักษาแล้ว นิวัติตนิวัตหินิวัตหิ กลับและ จงกลับอิติดังนี้ สาเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น สัง วิทหิตวา จัดแจงแล้วโภชนานิซึ่งโภชนะทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้ว อิติว่า ตุมเห ตุมเห ตะวังอันว่าท่านตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย
ตะวังถูกแล้วครับตะวัง
วางถูกแล้ว
ตะวังอันว่าท่านทั้ง อันว่าท่าน หาริตวานำไปแล้วอิมานิโภชนานิซึ่งโภชนะทั้งหลายเหล่านี้ ลักขิตวารักษาแล้ว นิวัต ตาหินิวัตตาหิ จงกลับอิติดังนี้
ครับ ต่อไปครับข้อสองเลยครับ
ครับ
ขอขออนุญาตนะคะ ตาอิตถีโย อันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น สังวิทหิตสังวิทหิตวา จัดแจงแล้ว ภัตตานิ ซึ่งภัต ซึ่งภัตทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ใช่ไม่มีเหล่านั้นขอไป ซึ่งภัตทั้งหลาย เอ่อ อาหังสุ กล่าวแล้ว อิติว่า มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย อันว่าเราทั้งหลาย หะ หะริต ใช่ไหมคะ อันว่าเราทั้งหลาย หริตวา หริตวานำไปแล้ว อิมานิ ภัต อินะ อิมานิภัตตานิ ซึ่งภัตทั้งหลายเหล่านั้น ใช่ ซึ่งภัตทั้งหลายเหล่านั้น
เหล่านี้ เหล่านี้
เหล่านี้ขอไป ซึ่งภัตทั้งหลายเหล่านี้ ซึ่งภัตทั้งหลายเหล่านี้ รักขิตวา รักษาแล้ว นิวัต นิวัตตามะ จงกลับ อิติดังนี้ ตาอิตถีโย อันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น สังวิทหิตวา จัดแจงแล้ว ภัตตานิ ซึ่งภัตทั้งหลาย อหังสุ กล่าวแล้ว อิติว่า มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย หริตวา นำไปแล้ว ภัตตานิ ซึ่งภัตทั้งหลายเหล่านี้ รักขิตวา รักษาแล้ว นิวัตตามะ จงกลับ อิติดังนี้
ต่อไปเลยครับข้อสาม
ข้อสามขออนุญาตนะครับข้อสามโสมนุสโส อันว่ามนุษย์นั้น สังวิตะอิตวา จัดแจงแล้ว วัตถุนี้ ซึ่งวัตถุทั้งหลาย อาหะ กล่าวแล้ว อิติว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย อริตวา นำไปแล้ว อิมานิวัตถุนิ ซึ่งวัตถุทั้งหลายเหล่านี้ รักกิตวา รักษาแล้ว นิวัตตะ จงกลับ อิติ ดังนี้ โสมนุสโส อันว่ามนุษย์นั้น สังวิทะอิตวา จัดแจงแล้ว วัตถุนิ ซึ่งวัตถุทั้งหลาย อาหะ กล่าวแล้ว อิติว่า ตุเม อันว่าท่านทั้งหลาย อริตวา นำไปแล้ว อิมานิวัตถุนิ ซึ่งวัตถุทั้งหลายเหล่านี้ รักกิตวา รักษาแล้ว นิวัตตะ จงกลับ อิติ ดังนี้
ข้อสี่ขออนุญาตค่ะ สาจีตา อันว่าธิดานั้น สังวิต สังวิตหิตวา จัดแจงแล้ว บุปผานิ ซึ่งดอกไม้ทั้งหลาย อาหาหะกล่าวแล้ว อิติว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย
อาหังหรือเปล่า
อหัง อหัง
อาหัง
ลูกอหัง
อ๋อเหรออุ๊ยโทษอาหัง อันว่าท่านทั้งหลาย
อาหังอันว่าเรา
โอ้ย มั่วแล้วอ้ายมั่วแล้ว อาหัง อันว่าเรา อริตวา นำไปแล้ว อิมานิ วัตถุนี้ ซึ่งวัตถุทั้งหลายเหล่านี้ นิวัต
ผิดข้อครับ
ตะ
บุปผาครับ
คนละข้อ
โอ้มั่ว
บุปผานี้
โอ้ยมั่วแล้วสติกวันเพื่อนให้กูเดินแปลต่อ ขอโทษขอโทษ
อีกนิดเดียวหก
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
แปลแปล
ผมอ่านต่อครับเริ่มใหม่เลยครับ
เถอะแปลให้จบ
อ่าเริ่มใหม่เลยครับ
แปลจบเถอะ
ง่วงแล้ววันนี้ เอาใหม่นะคะ สาตีตา อันว่าธิดานั้น สัง สังวิตหิตวา จัดแจงแล้วบุปผานี้ ซึ่งดอกไม้ทั้งหลาย หาหะกล่าวแล้ว อาหัง อันว่าเรา
อาหากล่าวแล้วอิติว่า
อาริทวานำไป
อิติก่อนครับ
ยังยัง
แล้ว
อิติก่อน
อ๋อ
เปิดอิติก่อน
ขอโทษอะ เอาใหม่นะ สาตีตา อันว่าธิดานั้น สัง วิทหิตวา จัดแจงแล้ว บุปผานี้ ซึ่งดอกไม้ทั้งหลาย หาหะกล่าวแล้ว อิติว่า อหัง อันว่าเราทั้งหลาย โอ้ย อหัง อันว่าเรา อาริตวา นำไปแล้ว อิมานิ บุปผานิ ซึ่ง ดอกไม้ทั้งหลายเหล่านี้ รักหิตวา รักษาแล้ว นิวัตตตามิ จงกลับ อิติดังนี้ ขอบคุณค่ะ
อ่าข้อห้าครับข้อห้า
ขออนุญาตครับ
ครับ
อ้าวนิมนต์เลยครับ
เตปุต ตา อันว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้น สัง วิทหิตวาจัดแจงแล้วทนานิ ซึ่งทรัพย์ทั้งหลาย อา หังสุกล่าวแล้ว อิติว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย อริตวา อริตวานำไปแล้ว อิมานิทนานิ ซึ่งทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ ลักขิตวา นำไปแล้ว นิวัตตถะ
รักขิตวาแปลว่ารักษาแล้วนะครับ
ลักขิตวารักษาแล้ว นิวัต ถะจงกลับอิติดังนี้ เต ปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้น สังวิทหิตสังวิทหิตวาจัดแจงแล้วทนานิซึ่งทรัพย์ทั้งหลาย อาหังสุ กล่าวแล้วอิติว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย หริตวา นำไปแล้ว อิมานิทนานิซึ่ง ทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ รักขิตวา รักษาแล้ว นิวัตถะ จงกลับ อิติดังนี้ ครับ
ครับข้อหกข้อสุดท้ายครับ
ขออนุญาตค่ะ ตาทาสิโย อันว่านางทาสทั้งหลายเหล่านั้น สวิหิตวา จัดแจงแล้ว พลานิ ซึ่งผลไม้ทั้งหลายเหล่านั้น
ยังไม่มีเหล่านั้นนะครับ
อาหังสุ ขอโทษค่ะ
ไม่มีเหล่านั้นนะครับ
ตาทาสิโย อันว่านางทาสทั้งหลายเหล่านั้น ตาทาสิโย อันว่านางทาสทั้งหลายเหล่านั้น สวิหิตวา จัดแจงแล้ว พลานิ
สังครับ สัง
สัง
สังวิตะอิทวา
ตาทาสิโย อันว่านางทาสทั้งหลายเหล่านั้น
อาจารย์ อาจารย์ใช้หนึ่ง
สังวิหิตวา จัดแจงแล้ว พ
วิตะสังวิตะนะครับ
ลานิ สังวิ
สังวิตะ
สังวิทหิตวา
ครับ
สังวิทหิตวา จัดแจงแล้ว พลานิ ซึ่งผลไม้ทั้ง ซึ่งผลไม้
ทั้งหลาย
อาหังสุ
ทั้งหลายด้วย
คะ
พลานิพลานิ
พลานิ
พลานิซึ่งผลไม้ทั้งหลาย
ตาทาสิโย อันว่านาง นางทาสทั้งหลาย เหล่านั้น สังวิหิตวา จัดแจงแล้ว พลานิ ซึ่งผลไม้ทั้งหลาย อาหังสุ นำ
กล่าวแล้ว
อาหังสุกล่าวแล้ว อิติว่ามะยัง อันว่าท่านทั้งหลาย หลิตวะ
เรา อันว่า อันว่าเราทั้งหลาย
อันว่า อันว่าเราทั้งหลาย หลิตวา
นำไปแล้ว
นำไปแล้ว อิมานิ พลานิ ซึ่งผลไม้ทั้งหลายเหล่านี้ ลักขิตวา รักษาแล้ว นิวัตตามะ
กลับ
จงกลับ
จงกลับ
อิติ ดังนี้ ตาทาสิโย อันว่านางทาสทั้งหลาย สังวิหิตวา จัดแจง
เหล่านั้น
ว่า
แล้ว
นางทั้งหลายเหล่านั้นด้วยตาแปลว่าเหล่านั้น
เหล่านั้นด้วยนะ
ตาทาสิโย อันว่านางทาสทั้งหลายเหล่านั้น สังวิหิตวา จัดแจงแล้ว พลานิ ซึ่งผลไม้ทั้งหลาย อาหังสุ กล่าวแล้ว อิติ ว่า มะยัง
อันว่าเราทั้งหลาย
อันว่าเราทั้งหลาย หลิ หลิตวา
นำไป
นำ นำไปแล้ว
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 อิมานิพลานิ ซึ่งผลไม้ ทั้งหลายเหล่านี้ รักขิตวา รักษาแล้ว นิวัตตามะ กลับจงกลับ
จง
จงกลับ อิติ ดังนี้
ครับ ก็แปลลักษณะนี้จะเป็นแปลลักษณะของการแปลจำนะครับ ก็คือ คือคิดในเรื่องของคำแปลแล้วก็จำศัพท์ ถ้าแปลจำศัพท์แบบนี้จะไม่ยั่งยืน ก็คือ เอ่อจะเป็นผลให้ จะเป็นผลให้หลงหลงลืมลืมผิดผิดพลาดพลาดไปก็คือมันไม่ได้เกิดจากความเข้าใจ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดี นะฮะการเริ่มต้นที่ดีที่เมื่อเราแปลแปลแล้วเนี่ยความเข้าใจมันก็จะตามมาเรื่อยๆ ก็พยายามสังเกตหูไวตาไวครับ แปลหนังสือแปลบาลีนี่หูไวตาไว ตอนนี้คือประโยคมันยาวขึ้นใจของของท่านอาจจะสั่น สั่นว่าก็เหมือนกับ เวลาเราทะเลาะกับคนที่ตัวใหญ่กว่า ถ้าตัวเล็กกว่าเนี่ย เราก็ใจใหญ่ไม่กลัว แต่พอไปเจอคนที่ตัวใหญ่กว่ากำยำกว่าบึกบึนกว่า เราก็กลัว อันที่จริง คนตัวใหญ่ก็อาจจะไม่มีแรงก็ได้ นี่ก็เป็นได้ครับ อันนี้ก็คือความกลัวเหมือนกับประโยคยาวๆ ประโยคยาวๆตอนนี้ <coughs> ก็เหมือนกับคนตัวใหญ่พอเจอแล้ว มันผวา เราก็จะต้องตั้งหลักให้ดีนะครับ ก็พยายามกลับไปแปลทบทวนในบทเรียนที่ให้ไปนะครับ คือถ้าท่านใดยังแปลไม่คล่องขอ ให้กลับไปแปลทบทวนนะครับแปลกลับไปกลับมา แต่ผมจะขอร้องท่านอย่างหนึ่งนะฮะว่าห้ามแปลจำ จะจำจำได้ก็คือจำในเรื่องของธาตุว่ามันธาตุนี้แปลว่าอะไรวิภัตติหมวดนี้แปลว่าอะไร ก็อันนั้นคือจำแค่แค่ตัวรากของศัพท์มันแต่ถ้าไปจำทั้งดุ้นนี่วัตถะแปลว่าจงกลับเลยอย่างเงี้ยครับ อย่าไปจำถ้าจะจำก็คือจะต้องแยกแค่นิวัตตะตัวนี้แปลว่ากลับ ทีนี้ไอตัวถะตัวนี้แปลว่าจงจงมันมาจากไหนเพราะตอนนี้เรากำลังแปลทบทวนในหมวดปัญจมีนั่นเองมันก็เลยแปลว่าจงจะแปลว่าย่อมได้ไหม โดยศัพท์แล้วมันแปลได้แต่ณตอนนี้เรากำลังเรียนในหมวดปัญจมี แล้วจะแปลว่าย่อมได้ไหมก็ไม่ได้ ก็ให้แปลว่าจงนะครับก็อันนี้ก็ฝากไปทบทวนในบทเรียนที่ผ่านมานะครับต่อไปครับอันสุดท้าย อันสุดท้ายของวันนี้ก็คือแปลหมวดปัญจมีที่ มี มาศัพท์ปฏิเสธ มาศัพท์นี้มันอยู่ในนิบาตบอกปฏิเสธ เวลาเรียงมาศัพท์มันมีวิธีการเรียงอยู่สองอย่างผมเอามาแค่อย่างแรกก่อนก็คือใช้มาศัพท์เรียงไว้ข้างหน้าหลังจากที่เข้าเลขในไปแล้วนะครับเรียงไว้ข้างหน้าสุด มาแปลว่าอะไรครับมาแปลว่า
ไม่
อย่า แปลว่าอย่า
อย่า
มาแปลว่าอย่านะครับแล้วก็
อ๋ออย่า
<coughs> ตรงนี้กิริยาในระหว่างก็คือสริตวานะครับทีนี้เวลาท่านแปลเนี่ยนะครับท่านแปลนะเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนะครับอันว่า เดี๋ยวก่อนนะครับ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีสริตวาระลึกแล้ว ตังวะจะนังซึ่งคำนั้น แล้วก็อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย ตรงนี้ครับอันนี้คือประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ มา คัจฉะทะ จงอย่าไปคือจะต้องยกมาแปลรวมกันไว้กับกิริยาคุณภาค มันจะมีคำไหนมาขวางก็ช่างครับขวางอยู่กี่คำก็ช่างแต่เวลาแปล ให้ ยกมาแปลรวมกันครับมารวบใส่กันแปลว่าจงอย่าไปคำแปลก็จะเปลี่ยนด้วยจากจงไป จาก คัจฉถะแปลว่าจงไปเฉยๆก็แปลว่าจงอย่าไปนะครับ ส่วนตัวอื่นก็เหมือนเดิมครับอรัญญังสู่ป่านะฮะอิติดังนี้ พิมพ์ให้เป็นตัวอย่าง ท่าน นะครับเพื่อจะเป็นการบ้านของวันนี้ครับ การบ้านของวันนี้ นะฮะ เวลาเขียนเป็นการบ้านมาท่านไม่ต้องใช้ปากกาหลากสีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเขียนโจทย์ตัวนี้มา สมมุติว่าข้อหนึ่งเราก็ข้อหนึ่งแล้วก็แปลแล้วเขียนแบบนี้มาพอครับคือ ให้ท่านเขียนน้อยที่สุดแต่ท่านจะต้องยกคำแปลแบบนี้มานะครับ ถ้าเอาแบบในหนังสือตรงนั้นไม่เอานะครับเพราะผมไม่เห็นศัพท์ไม่รู้ว่าท่านเอา คำแปลบาลีตัวไหนมาแปลผมต้องการเห็นศัพท์นะฮะให้ท่านยกศัพท์มาทีละศัพท์แล้วโดยเฉพาะมากับกิริยาคุณภาคที่แปลว่าอย่าเนี่ยจะต้อง เขียนรวบใส่กันนะครับต้องเขียนรวบใส่กันเท่านั้น ซึ่งตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อหกเป็นการบ้านข้อหกนะครับ เอ่อข้อ อัฏฐรายโยภิกขุข้อหกนี้เป็นอาหังสุนะครับ แก้เป็นอาหังสุด้วย มีธาตุบางตัวที่เราแปลไม่ได้นะครับ มีธาตุบางตัวที่เราแปลไม่ได้ก็ให้ ไปดูธาตุ ที่หน้ายี่สิบเก้าครับหน้ายี่สิบเก้าก็จะมีคำแปลของธาตุนะครับไว้ว่าคำไหนแปลไม่ได้หรือ แปลคำไหนไม่ได้ก็ถามในไลน์กลุ่มทักในไลน์กลุ่มก็บอกกันได้หรือเป็นข้อความส่วนตัวก็ได้นะครับ สำคัญก็คือ ธาตุพวกนี้ มันเป็นวิภัตติหมวดอะไรครับธาตุเนี่ยมันเป็นวิภัตติหมวดอะไรครับ หมวดอะไรครับ
มันจะมีค่ะ
หมวด ปัญจมีเท่านั้นนะครับหมวดปัญจมีเท่านั้น ห้ามเอาเป็นหมวดอื่นเพราะอะไรเพราะมาศัพท์ ใช้ ในวิภัตติอาขยาตแค่สองหมวดคือหมวดปัญจมีและหมวดอัจฉตนีที่จะมาถึงข้างหน้า ตอนนี้คือหมวดปัญจมี ดังนั้นเวลาแปลนี่คือจงอย่าแน่นอนแหละครับคือเป็นการห้ามเลยครับจงอย่า อย่างแน่นอนส่วนในศัพท์อื่นๆนั้น น่าจะไม่ยากสักเท่าไหร่ก็ดูแล้วน่าจะพอแปลได้ นะครับย้ำว่าให้เขียนแบบนี้ครับ ให้เขียนแบบนี้แล้วไม่ต้องใช้ปากกาหลากสีว่าบาลีสีแดง คำแปลสีน้ำเงินไม่ต้องครับสีน้ำเงินรวดครับแล้วไม่ต้องเน้นคำด้วยไม่ต้องขีดเส้นคำบาลีไม่ต้องขีดใดๆทั้งสิ้นเขียนมาเลยครับ เขียนมาเลยแล้วก็เขียนให้อ่านง่ายไม่ต้องการให้เขียนสวย เอาแค่อ่านง่ายครับเอาแค่อ่านง่าย นะครับก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะครับซึ่งวันนี้ก็จะให้การบ้านตัวนี้ไปแล้วก็ท่านเขียนส่ง นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับถ้าหากว่ามีการเรียนก็ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามครึ่งถึงสี่โมงนะครับเดี๋ยวจะยืนยันเวลาอีกครั้งหนึ่งทางไลน์กลุ่มนะครับว่าผมจะมา สอนกี่โมงนะครับก็แจ้งให้ท่านทราบไปก่อน ครับวันนี้ ผมพอแล้วนะครับก็น่าจะเพียงพอสำหรับความรู้ที่ท่านได้ไปวันนี้นะครับนมัสการลาพระคุณเจ้าทุกรูปสวัสดีทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ